สวัสดีครับผมช่อง เอ็มจิ.ลุกฟ้อนออนทัวร์ขณะนี้อยู่ที่ด่านช่องเม็ก ด่านชายแดนไทยลาว นี่เป็นตลาด ถนนคนเดิน ของด่านช่องเม็ก ทุกวันเสาร์จะมีสติ ที่โพ คนเยอะมาก ทั้งคนไทยคนลาวของกินก็เยอะแยะ มีสินค้าหลากหลาย ผลไม้ มีทุกอย่าง คนพลุกพล่านจับจ่ายซื้อสอย ให้ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้ มีสินค้าหลากหลาย ค้าพื้นเมือง มีดนตรี เสียงแคนเสียงลำ มีอาหารการกิน วันนี้โชคดีอากาศดีมาก ฝนไม่ตก คนมากมาย หลากหลายอาชีพมาเดิน
มันคือของแท้ไหมวะ